สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับปอสนะครับผมมา ก็จะเห็นได้ว่าฉากหลังของผมมันก็ได้ทำการใส่เป็นอันที่เรียบร้อยเนาะสำหรับ shader นะครับผมก็มันอาจจะ แปลกตาแต่ว่ามันดูดีขึ้นอ่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเอาชีวิตรอดกันต่อใน EP 2 นะเนาะก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะ มาสร้างบ้านกันนะครับผมหลังจากที่แบบ ในคลิปแรกนะครับเรามาเอาแบบเอาชีวิตรอดแบบโอ้โหไม่ได้นอนกันนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เรามาสร้างบ้านกันดีกว่านะครับเพื่อแบบว่า มากบดานกันยังตรงเกาะเกาะหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นเกาะไม่ใกล้ไม่ไกลกับตรงนี้แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทั้งสร้างบ้านแล้วก็มา หาสัตว์มาเลี้ยงกันนะครับแต่ก็จะทยอยเอานะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าคลิปนี้จะได้สัตว์ครบทุกชนิดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมขอทำรั้วกันก่อนเนาะ ว่าเดี๋ยวผมจะ สักครู่นะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะต่อทางไปยัง เชื่อมไปยังด้านนู้นกันก่อนละกันนะครับ เพื่อให้มัน สามารถเดินได้สะดวกนะครับเราจะไปหาพวกแร่ต่างๆอะไรยังฝั่งนั้นนะครับผม เดี๋ยวในอนาคตนะครับผมจะต่อตรงเนี้ยให้มันกลายเป็นสะพานข้ามนะครับสวยๆนะครับแต่ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยก็ถือว่าเดี๋ยวขอฟาร์มไปก่อนละกันนะครับก็ เอาเป็นประธานเป็นบล็อกบล็อกเดียวกันก่อนละกันนะก็มันอาจจะไม่สวยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไป หาถ่านแล้วก็หาเหล็กมาอัปเกรดสักนิดสักหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิแถวๆนี้มีเหมืองให้ผมลงหรือเปล่านะครับหวัดดีเจ้าหมูสวัสดีครับเดี๋ยวถือโอกาสแบบฟาร์มพวกเมล็ด seed มาด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะเอากลับไปปลูกยังบ้านของเรานะครับผม มาดูซิผมจะได้โอ้โหมันไม่ drop สักอันเลยเหรอ <laughs> โอ้นายจะงกเกินไปแล้วนะครับผม โอ้ยตรงนั้นเป็นมีทะเลทรายด้วยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวน่าจะถือโอกาสฟาร์มมาทำเป็นพวกกระจกนะครับ สำหรับตกแต่งบ้านของเราเนาะแถวนี้มันไม่มีเหมืองให้ผมลงจริงดิ ขอหาสักครู่แล้วกันนะครับ มันไม่มีเหมืองจริงจังปะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยว ก็เจอ sugar cane ก็เดี๋ยวเอาขุดไปกลับไปปลูกที่บ้านนะครับผม โอเคเดี๋ยวหาที่เดิมแล้วกันตอนนี้ผมรู้สึกหิวมากเลยครับผม <laughs> อาจจะเล่นไม่ชินหรือว่าไม่คุ้นหูคุ้นตาก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับแล้วก็ขออภัยคุณผู้ชมนะครับที่ ตั้งหน้าตั้งตารอคลิปของผมนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับที่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ว่างเลยนะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปไม่ค่อยได้เล่นเกมก็ต้องขออภัยนะครับช่วงนี้งานยุ่งนะก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมติดเรียนนะครับไม่ใช่อะไรนะ ฟาดหมูเจ้าหมูเราขอโทษนะครับ เราต้องประทังชีวิตนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ เราได้หมูมาทั้งหมด 7 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง ไม่ฆ่ามันดีกว่านะครับ เพราะว่าสงสารมันนะครับ เดี๋ยวถือโอกาสฟาร์มตรงนี้ไปสักนิดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นกระจกนะครับผม เท่านี้ก็น่าจะพอนะครับ โอเค เราทำไม่มากหรอกนะครับ สำหรับสร้างบ้านในคืนแรกนะครับผม EP 2 เรามาดูซิว่าผมจะสร้างได้หรือเปล่านะครับผม เอาละ เรามาดูกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับผม แต่ก่อนอื่นเดี๋ยว ไม่มีอะไรจะกินนะครับ หิวไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวขอแบบ คราฟไปด้วย แล้วก็ทำการ เผาพวกเนื้ออะไรไปด้วยเนาะ โอเค แล้วก็ทำกล่องสักนิดสักหน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าจะเก็บของเนาะ รู้สึกว่าของในตัวของผมมันเริ่มเต็มแล้วนะครับ โอเค เราขอ ทำเล็กๆกันก่อนละกันนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมโง่ๆเลยนะครับ ในคืนแรกนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวในอนาคตอาจจะขยายให้มันกลายเป็นบ้านที่สวยนะครับ แต่ก่อนอื่น ขอทำเป็นกล่องเล็กๆกันก่อนละกันเนาะ เอาไว้แบบหลบพวกซอมบี้หรือว่าซอมบี้ใต้น้ำที่มันจะมา คอยมาทำร้ายเรานะครับ ก็เดี๋ยวทำแบบโง่ๆไปเลย สี่เหลี่ยมโง่ๆไปเลยเนาะ โอเค ก็มันไม่มีทรัพยากรไงครับผม ก็ ยังไงก็แบบนี้แหละนะครับ โอเค ต่อเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมก็น่าจะ เดี๋ยวขอทำแบบนี้นิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้เก็บพวกเตาเผาแล้วก็โต๊ะคราฟเนาะ ก็ให้มันเป็นแง่งออกมานิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ ผมจะไม่ขอสอนนะครับ เพราะว่าผมสร้างมั่วแล้วก็สร้างสดด้วยนะครับผม โอ <laughs> เค ไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงที่ผมเว้นไว้ผมน่าจะใส่เป็น น่าจะเป็นรั้วป่ะ น่าจะใส่เป็นรั้วนั่นแหละ เพราะว่ากระจกไม่น่าพอนะครับ เผาไม่น่าทันด้วยแหละนะครับ โอเค ขอกินก่อนนะครับผม <laughs> โอ้โห มื้อแรกนะครับผมในการเอาชีวิตรอดนะครับ ก็จะเป็นหมูสุกนะครับผม แต่ช่วงนี้หมูแพงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ในชีวิตจริงเนาะ ก็แพงกันกระหน่ำเลยนะครับ โลปาไปเกือบ200แล้วครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอทำรั้วนะครับ รั้วนี่มันก็อาจจะเห็นนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับด้านนอกนะครับ แต่มันกันพวกซอมบี้ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มันสามารถมองทะลุแล้วก็เห็นพวก monster ด้านนอกด้วยนะครับ ก็ เอาเป็นรั้วกันก่อนแล้วกันนะครับ ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นกระจกหรือว่าเปลี่ยนทั้งหลังเลยกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเค เดี๋ยวพื้นตรงนี้น่าจะทำเป็นบันไดสักนิดสักหน่อยนะครับผม แล้วก็พื้นก็จะอาจจะเปลี่ยนจากดินให้กลายเป็นไม้แปรรูปนะครับผม ตรงนี้ผมน่าจะทำเป็น เหมือนกับปล่องนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ทำเป็นบันไดนะครับผม มันจะสามารถเป็นปล่องเล็กๆนะครับ monster หรืออะไรไม่สามารถเล็ดลอดผ่านได้นะครับผม แล้วก็จะย้ายของ ไปยังตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวขอทุบก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะวางกลับคืนไปใหม่เนาะ เดี๋ยวผมขอเรียงแป๊บนึงแล้วก็วางไปนะครับ แบบนี้ก็น่าจะได้ปะ โอเค น่าจะสวยแหละ มาทันไปก่อนนะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าจะเว้นไว้นะครับ เดี๋ยวขุดตรง ข้างๆนี้เดี๋ยวทำเป็น ใส่เป็นเตาเผาปะ หรือว่าข้างล่างดี ไม่รู้เลย เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นว่าตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอขุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นเตาเผานะครับ โอเค น่าจะได้แล้วแหละนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอทำหลังคานะครับ หรือว่าทำเพดาน ไม่น่าทำหลังคา น่าจะทำแค่เพดานนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็น่าจะขุดออกนะครับ เดี๋ยวทำเป็นไม้แปรรูปปูพื้นเป็นไม้แปรรูปสีขาวทั้งหมดก่อนนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวใกล้มืดเลยเว้ย เฮ้ย ยังไม่มีเตียงเลยเนี่ย <laughs> จะทันปะเนี่ย น่าจะทันแหละนะครับ เพราะว่าในส่วนของตรงนี้ monster ไม่น่าเกิดนะครับ แต่ใต้น้ำไม่แน่นะครับผม โอเค เดี๋ยวขอทุบแล้วก็เปลี่ยนเป็น ไม้สักนิดสักหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามไม่ใช่อะไรนะครับ มันก็จะถ้าวางเป็นไม้แปรรูปมันก็จะดูนี่มันก็จะดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ ก็น่าจะได้แล้วแหละนะครับ โอ้โหหมด ไม่หมดหรอกผมเติมมาดีนะครับ ฟาร์มมาเยอะอยู่นะครับ ก็น่าจะเท่านี้แหละ เดี๋ยวเท่านี้ก็น่าจะหมด น่าจะไปฟาร์มนอกรอบนะครับ เดี๋ยวช่องนี้ โอ้โห ไม่น่าวางเพลินเลย โอเค ไม่น่าได้ ต้องทุบออก ปั๊บ แล้วก็ ใส่กลับคืนใหม่ โอเค ประมาณนี้นะครับ บ้านของเรานะครับ บ้านหลังแรกนะครับผม โอเค ก็น่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวขอทุบก่อน วางเกินนะครับ ก็ต้องขออภัยนะผม หากว่าผมเล่นไม่เก่งก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งฝึก EP 2 ด้วยนะเนี่ย อู้ เดี๋ยวพระอาทิตย์ยามเย็นก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะใส่เป็นประตูนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปแล้วทำเป็น ปิดเป็นสี่เหลี่ยมโง่ๆเลยแล้วกันเนาะ โอเค ขึ้นมาอีกบล็อกนึงน่าจะดี ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็แปะไปนะครับ โอเค ทำเวลาได้ดีครับผม สำหรับ EP 2 นะครับ ปิดเป็นเพดานก่อน เราจะไม่ทำหลังคาเด็ดขาดนะครับ เพราะว่างบไม่พอนะครับผม <laughs> ขี้เกียจฟาร์มไม่ใช่อะไรนะครับ แล้วก็นานๆทีเล่นด้วยเนาะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม โอเค เราก็วางไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จเอง อันนี้ก็สุ่มมั่วๆเลยนะครับ สวยหรือไม่สวยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ เพราะว่าผมสร้างสดนะครับ โอเค เอาเป็นว่าวางไว้แบบนี้ ปิดไปหมด ปิดไปทั้งหมดนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมขอวางสักครู่นะครับผม เอาละครับสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาใส่ประตูกันนะครับ ประตูก็แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็น่าจะ มันแหม่งๆไว้เฮ้ยเดี๋ยวพื้น ดูก่อนแป๊บนึง ปักทองปักท็อตก่อน ปั๊บแล้วก็ตรงนี้อีกปั๊บ โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วผมว่าพื้นตรงนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นไม้แปรรูปนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ดูแบบ สวยๆนะครับแล้วก็เดินออกมาประมาณนี้ โอเคประมาณนี้แหละก็หวังว่าน่าจะได้กันแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเรามาทำรั้วหรือว่าทำโรงเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่โรงเลี้ยงสัตว์แหละเอาเป็นว่าล้อมรั้วให้สัตว์กันก่อนแล้วกันนะครับสัตว์ในเกม Minecraft มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่ชนิดเอ่ยที่เราสามารถกินได้ก็จะมีพวกไก่แกะ หมู แล้วก็วัวป่ะ ไก่แกะหมูวัวโอเคสร้างทั้งหมด4ข้อก่อนแล้วกันนะครับส่วนม้าหรือว่าสัตว์อื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับผม แต่ตอนเนี้ยผมประทานชีวิตกันก่อนนะครับช่วงนี้ช่วงแรกๆอาจจะไม่โหดนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรไงก็ช่วงนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับแล้วก็ปลูกพวกอันนี้ทิ้งไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมว่าในอนาคตก็น่าจะมีแบบพวกข้าวกินอะไรที่อุดมสมบูรณ์มากกว่านี้นะครับแล้วก็ปลูกอันนี้ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ sugar cane นะครับผม ปลูกต้นเคนเฉยๆนี่แหละนะครับเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยจะเอาใช้เคนนี่แหละทำเป็นกระดาษนะครับแล้วก็เราจะสามารถไปแลกกับ NPC ได้นะครับผม ก็ถือโอกาสฟาร์มไปด้วยเลยละกันนะครับ ก็ฟาร์มไปเถอะในอนาคตได้ใช้แน่นะครับผม จะเอาไปแลกกับ NPC ไงเพราะว่า NPC อ่ะมันรับแลกกระดาษใช่ไหมแล้วเราก็ได้เงินนะครับก็คือ Emerald นั่นเองนะครับเราก็จะได้รวยๆเลเวลก็จะได้เพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวทำกันต่อเลยละกันเนาะ ประมาณนี้เอายาวไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าผมมีพวกวัตถุดิบพร้อมครบครันนะครับสำหรับ EP นี้เนาะโอเคฟาร์มมาเพื่อที่ว่ามาปักพวก ไม่ใช่ปักสิเขาเรียกว่ามาสร้าง เดี๋ยวขอเจ้าแกะนายเข้ามาเลยนะครับเราได้แกะมาแล้ว1ตัวนะครับผมโอเคทำฟาร์มก็ถือว่าน่าจะดีนะครับ ก็ ไม่รู้ดิเดี๋ยวรอเช้าเดี๋ยวผมว่าผมน่าจะไปหาตามล่าหาแกะนะครับผมไม่งั้นก็น่าจะ EP ต่อไปนะครับ ไหนดูซิมีเหมืองให้ผมลงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมว่าผมน่าจะหาพวกเหล็กนะครับมาตัดขนแกะนะครับแล้วเราก็จะทำเตียงกันแล้วเนาะดูซิตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ตอนมาผมครั้งแรก โอเคเดี๋ยวผมขอ ฟาร์มกันก่อนละกันนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน อีกทีแล้วเนาะ เอาละผมได้ ของมาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวผมน่าจะขุดให้มันลงลึกไปมากกว่านี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าผมจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นผมคิดว่าผมน่าจะ พอแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวฟาร์มหินเล็กๆน้อยๆก็น่าจะขึ้นได้แล้วแหละ แล้วก็อาจจะเจอ ถ้าเจอเหล็กก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็น่าจะ กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำการตัดขนแกะแล้วก็ทำเตียงนะครับผม เรามาดูซิเราจะได้เหล็กหรือเปล่า ขอเหล็กหน่อยครับ ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะครับ ก็จังหวะนี้ก็มันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันขุดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มันอาจจะพังง่าย แล้วก็ขุดนานก็ต้อง ยอมรับไปเพราะช่วงแรกๆเราก็ฟาร์มใช่ปะมันก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่มันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม เรามาฟาร์มกันต่อไปนะครับผม ก็สำหรับ EP นี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้กับผมคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คลิปหน้าผมจะมาทำอะไรก็อย่าลืมที่จะติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายผม สวัสดีครับ